รถคันนี้มีอะไรโดนใจงั้นแต่งบอดี้ได้สุดยอดเลยคุณเป็นผู้ชายประเภทที่ลงไหลรถมากกว่าผู้หญิงหรือเปล่าผมเป็นผู้ชายประเภทที่ลงไลยบอดี้สวยๆไม่ว่าจะรถหรือคนตอนนี้ก็ได้รู้สเปครถคุณแล้วถามหน่อยแล้วสเปคผู้หญิงของคุณ ก่อนอื่นจะต้องเป็นคนตาถึงหลันจะต้องตาถึงมองทะลุสิ่งลวงตาบ้าบอทั้งหลายนั้นเห็นความดีในตัวคนเป็นนาวฟ้า20อีก80เป็นนาวมานรายเท้าติดดิบและต้องไม่รังเกียจถ้ามีคราบน้ำมันเคลืองติดตามซอกเลย Phương đi đến mình thương này mình sang nhìn